Yeah.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ
อัพกับพัตเตอร์ 0211หรือว่า
ช่องกอล์ฟยูทูบเบอร์กันนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กับช่วง
ยูทูบเบอร์นะครับ
Epic Gamer
แล้วก็ไอตัวเดียวก็คือ
และก็คือ
เอิร์ธนะครับผม
เกมที่ฮิตกันมากก็คือ
ไอคลิปเหรอ
Among Us และก็อยู่กับเอิร์ธแล้วก็การบ้านช่อง vkidschannel ครับผม มา
นี่ถ่ายคลิปใช่ไหม
ใช่ถ่ายคลิปกัน
ถ้างั้น
ครับผม
เดี๋ยวเขา
การบ้านสีขาวนะครับ not
เอาหมามาเขาจะได้
การบ้านเนอะ
เป็นสีขาว
การบ้านตั้งชื่อตาม
ครับผม
พี่ Thanks for watching เลยนะ not my dog เนี่ย
ใช่
ส
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่หมาของฉันไม่
่วนตัว I นี่ก็คือ Earth นะครับ สีขาวคือ not my dog ก็คือการบ้านนะครับ ตั้งชื่อเดียวกับพี่ Thanks for watching จะติดลิขสิทธิ์ไหมครับ
ไม่ติดครับ
แน่ใจนะครับ
ไม่น่าติดครับ
โอเคครับ
ความน่า ติดลิขสิทธิ์น่าจะ
ผมเป็น
ทุกคนมารวมหน้ากัน
แป๊บหนึ่ง
ไม่ต้องใส่หมวก
การบ้านแย่งสีขาววัตเตอร์ไปอ่ะ
ถ้างั้นไม่ต้องใส่หมวกแต่ว่าไม่ต้องใส่หมวกเหมือนกันให้หมดถอด skin ทุกอย่างให้หมดเลย แค่นี้แหละ
เย่
ไม่เนียนอ่ะพัตเตอร์เนียนแต่ว่า
ครับผม
ต้องหันหน้ามาทางเดียวกัน พัตเตอร์หันหน้าคนละด้าน
เดียวกันแล้ว เพราะแต่มันสีเขียวเข้มอะ
เหลือเอิร์ธอะ หน่วยดัง ชอบ มันไม่เนียนอ่ะถ้างั้น เรา ตัดไปตอนที่เริ่มเกมกันเลยนะครับผมไป
ครับผม ไป โอเคเริ่มเกมแล้ว
เริ่มเกมนะครับผม
ผมเป็น crewmate
ตอนนี้นะครับผมเป็น crewmate นะครับผมอ๋อเล่นด่านนี้เหรอครับ
อันนี้เรา ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
ใครตายอะไรนี่ห้ามบอกกันนะครับผม
map มิล่า HQ นะครับ การบ้าน
เราอยู่กันที่ห้อง
โอเค
MedBay นะครับผม
เขาอยากพิสูจน์ความบริสุทธิ์มากเขาไม่มี quest ตรงนี้นะ
พัตเตอร์มี quest ที่ห้องสแตงอะไรสักอย่างอ่านชื่อไม่ออก อ๋อ นี่ไงมี quest สายไฟ แต่มันมีหลายที่ไงใส่เอา
โอเคเขามีที่ reactor อันหนึ่งแล้วก็มีที่ cafeteria เคขยะ
ตอนนี้เขาอยู่ที่ประมาณ
เฮ้ยมีคนตาย
ใครตายอ่ะ
ครับ ผมโดนครับ
เอาพันเดอร์ตายเหรอ
ครับ
มีสีฟ้าคนเดียวที่ออกไป
สีฟ้าหรือเปล่าเขาก็ทำทางอยู่
แต่เมื่อกี้พัตเตอร์เห็นสีฟ้าเพิ่งเดินมา
เอ้า
เป็นไง โดนไปเลยครับ เยี่ยมครับเพื่อน <laughs> โอ้ยสะใจ
ทำไม
โดนไปครับ
ตอนแรกก็แพ้
ครับผม crewmate พัตเตอร์เป็น crewmate มีทักตรงนี้ ปึ๊บ
เขาเป็นคิวเมท
การบ้าน
ว่า
กำลังจะบอกเลยว่าการบ้านโดนแน่ ผมเป็น crewmate อีกแล้ว หลอกหลอกหลอก เดี๋ยวไปทำ task ก่อน เดี๋ยวไปทำ task ก่อน
เขาไม่มีที่ส่งความบริสุทธิ์อีกแล้วอ่ะ
ไปด้วยครับสีแดง
เขามีที่คาเฟ่ทีเรียที่ reactor อันหนึ่ง
โดนแน่ ไปด้วย
โอเคทางเสร็จแล้ว
แดง มี task ตรงนี้ไหมอะ เอามีด้วยมีด้วยมี
โอเค ขอทางเขามีตรงนี้ด้วย
โอเค
เครื่องไฟ เรียบร้อย
ต้อง เลย
กำลังทำ task อยู่แต่ task ไม่สำเร็จสักที
พักเหลือเขาเหลือแค่
โอเค task เสร็จละ
เฮ้ย
เอ้า
โอ้โห
การบ้านโหวตทำไม การบ้านเปิดโหวตครับ เอาสีแดงตาย
บ้านเป็นนะป้า
เอาสีแดงตาย การบ้านแน่ๆ
ไม่สีแดงออกเกม
ตัว
สีแดงออกเกมเมื่อกี้นี้เขาเห็นเนาะ
ก็จะว่าการบ้าน ก็จะว่าการบ้าน
เฮ้ยนี่สีแดงออกเกมเขาเห็น
<laughs> ครับผมเป็น impostor
แกมาโหวตเขาทำไม
หลอกได้ลงคอครับ
ไอ้ยฟังนะ
โอเคครับเริ่ม
โอ้ย
crewmate อีกแล้ว
คิวเมจ้า
เขาก็เป็น crewmate นะครับผม
เดินไปเลยครับ
เดี๋ยวซ่อมมันเดี๋ยวซ่อม โอเคซ่อมมันอีกอันหนึ่ง
มีใครจะอยากพิสูจน์ความบริสุทธิ์ไหม
เพราะฉะนั้น เพราะมันมีทางตรงเนี้ย
แป๊บนึงเดี๋ยวเขา
อะ เอิร์ธการบ้านมาดู
เขามาดูแล้วน่ะ
กลับบ้านไปไหนอะ
มีคนฆ่าเขา
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยสีเขียวสีเขียว
ไอ้เขียวตัวหน้าตา
Green green green
ไม่
GREEN
ใช่ไหม
<laughs> Green อ้าวเขียวโหวตพัตเตอร์แต่ไม่ได้แอมพัตเตอร์หรอก
จะ แล้วพวก
ทุกคนเมื่อกี้นี้ต่อหน้าต่อตาใช่ไหม
เพราะนายคือ impostor ไงล่ะ เริ่มนะครับ เริ่มเกม ผมเป็น crewmate อีก แล้ว
พี่เมย์คะ
3 คนเนี่ยแหละ ไม่การบ้านก็ต้องเป็นเอิร์ธไม่เอิร์ธก็ต้องการบ้านอะ เพราะพัตเตอร์เป็น crewmate เห็นไหม บอกแล้ว
ว่าเลยกำลังจะไปกดปุ่ม emergency meeting เลยเพราะมันเหลือ3 คน
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับ และก็ นะ ฝากติดตามช่อง YouTube เพื่อนผมทั้งหมดเลยครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปโอ้ยไม่ต้องพูดแล้ว
vkidschannel บีแบมทูบี channel
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
แอนพอลลี่